Thailand-Peru Free Trade Agreement ความตกลงการค้าเสรีไทย-เปรู FTA ย่อมาจาก Free Trade Area หรือเขตการค้าเสรี เป็นการทำความตกลงทางการค้าของประเทศ อาจเป็นสองประเทศ ทวิภาคี หรือเป็นกลุ่มประเทศ พหุภาคี ที่จะร่วมมือขจัดอุปสรรคทางการค้าทั้งที่เป็นภาษีศุลกากรและไม่ใช่ภาษีศุลกากร โดยแต่ละประเทศจะเลือกผลิตสินค้าที่ตนเองถนัดและมีต้นทุนการผลิตที่ต่ำที่สุด คือการผลิตสินค้าที่คิดว่าประเทศตนเองได้เปรียบเชิงเปรียบเทียบมากที่สุด แล้วนำสินค้าที่ผลิตได้นี้ไปแลกเปลี่ยนกับสินค้าที่ประเทศตนเองไม่ถนัดหรือเสียเปรียบ โดยแลกเปลี่ยนสินค้ากับประเทศอื่นที่ผลิตสินค้าแล้วได้เปรียบ ดังนั้นประเทศทั้งสองก็จะทำการค้าต่อกันได้ โดยต่างฝ่ายต่างสมประโยชน์ต่อกัน Win-win situation ความเป็นมาในช่วงการประชุมผู้นำเอเปกในเดือนตุลาคม ณ เมืองลอสคาบอส ประเทศเม็กซิโก นายกรัฐมนตรีของไทย และประธานาธิบดีของเปรูมีความคิดเห็นร่วมกันในหลักของการเจรจา FTA และให้เจ้าหน้าที่ของแต่ละฝ่ายศึกษาความเป็นไปได้ในการจัดตั้งเขตการค้าเสรีระหว่างกัน โดยผลการศึกษาของกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศสรุปได้ว่า ไทยจะได้รับประโยชน์ในระยะยาวจากการเปิดตลาดภูมิภาคอเมริกาใต้ ต่อมาทั้งสองฝ่ายได้จัดทำกรอบความตกลงว่าด้วยการเป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจที่ใกล้ชิดยิ่งขึ้นระหว่างไทยกับเปรู เพื่อใช้เป็นแนวทางในการเจรจาจัดทำข้อตกลงเขตการค้าเสรี และได้ลงนามกรอบความตกลงเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2546 ภายหลังฝ่ายเปรูและฝ่ายไทยได้ให้สัตยาบันเพื่อให้กรอบมีผลบังคับใช้เมื่อ 14 กุมภาพันธ์ 2548 และ 20 ธันวาคม พ.ศ. 2548 ตามลำดับ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อผลักดันการเปิดการค้าเสรีและส่งเสริมการค้าสินค้า บริการ การลงทุน และการอำนวยความสะดวกในการเคลื่อนย้ายสินค้าและบริการระหว่างประเทศไทยและเปรู 2. เพื่อลดยกเลิกภาษีศุลกากร และลดอุปสรรคที่ไม่ใช่ภาษีต่อการค้าสินค้า 3. เพื่อให้มีการเปิดเสรีการค้าและบริการระหว่างกันมากขึ้น 4. เพื่อขยายความร่วมมือในสาขาอื่นๆ รวมทั้งการท่องเที่ยวและการขนส่ง เป็นต้น 5. เริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม พ.ศ. 2554 โดยเปรูให้สิทธิพิเศษแก่สินค้าจำนวน 5,259 รายการ และไทยให้สิทธิพิเศษแก่สินค้าจำนวน 5,962 รายการ การลดหย่อนภาษี เปรูลดเป็นศูนย์ทันทีจำนวน 3,985 รายการ ลดภาษีเป็นศูนย์ภายใน 5 ปีจำนวน 1,274 รายการ ไทยลดเป็นศูนย์ทันทีจำนวน 3,844 รายการ ลดภาษีเป็นศูนย์ภายใน 5 ปีจำนวน 2,118 รายการ จะเห็นได้ว่า 5 อันดับกรอบความตกลง FTA ไทยและเปรูมีเปอร์เซ็นต์ที่ 87 10.10% สินค้าที่ได้รับประโยชน์จากการลดภาษี ไทยได้รับประโยชน์ เช่น รถปิกอัพ เครื่องซักผ้าความจุเกิน 10 กิโลกรัม เครื่องซักผ้าความจุน้อยกว่า 10 กิโลกรัม ไมโครเวฟ โพลีเอทิลีน ปรินเตอร์ เครื่องรับวิทยุ ได้ เปรูได้รับประโยชน์ เช่น สินแร่สังกะสี ปลาหมึกแช่แข็ง น้ำมันปลา องุ่นสด เส้นลวดทำด้วยสังกะสี เศษอลูมิเนียม สังกะสีออกไซด์ สารฆ่ารา